ได้ก็เหลือง เห็ดก็เหลือง
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ยังอ่อนๆอยู่ค่ะ เขาหนาว
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
สรุปแล้วตรงนี้ได้สองดอกด้วยค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
แต่ดอก เห็นไหมคะตอนนี้ได้สองดอก ไม่กี่ดอกก็พอแกงพี่น้อง
ฤดูกาล
อ่อนซอนแต่เห็ดขอนนี่แหละค่ะ
และวันเวลา
งามมากนี่น่ะ อย่างงาม อ่อนซอนพี่น้องเอ๋ย
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
เนี่ย แต่ยายยังไม่เคยกินเด้อบอกตรงๆพี่น้องจ๋า
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
อันนี้
ตก
เดี๋ยวจะเก็บไปเดี๋ยวจะถามหลานว่า
ปลารักในการผจญภัย
เขาต้องทำยังไงจะกล้ากินไหม
เข้าป่าเข้าใจ
เพราะว่าหลานเขาจะรู้จักเห็ดกว่ายายสนจ้ะ ยายก็ได้แต่ออนซอนทุกปี
ยายเข้าใจไออุ่น
แต่ยายยังไม่เคยกินค่ะ อันนี้เป็นเห็ดขอนสนค่ะอ่อนๆ อ่อนๆอวบๆอวบๆเลย อุ้ย อือหือ ก็ใหญ่มาก งามมากพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บไปเราจะไปถามหลานอีกทีนึงว่า เขาทำยังไงกิน อันไหนเราไม่เคยกินก็ไม่กินเด้อพี่น้องยายสนก็จะบอกตรงๆนี่แหละค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
เพราะว่ายายไม่เคยกินยายก็ไม่กินค่ะ
และหลงรัก
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้ะ
เรื่องราวผจญภัย
ก็อ่อนๆเลย
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
อันนี้เขาจะช่ำน้ำแข็ง เพราะว่าแม่คะนิ้งลงไปแล้วนะคะเนาะ
เข้าป่าเข้าใจ
อันนี้แม่คะนิ้งลงไปสองสามรอบแล้วบ้านยายสนมันก็เลยเป็นแบบนี้จ้ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
จำพวกเห็ดผึ้งเนยพวกนี้เขาจะทนหนาวค่ะ
ดินแด น ที่อบอุ่นงดงาม
หนาวหนาวเขาก็ขึ้นทำไมถึงบอกว่าทนหนาวหนาวหนาวเขาก็ขึ้นค่ะ
ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
ป่าสวยมากพี่น้องจ๋า มาค่ะปีนเขาด้วยกัน จะเป็นตระกูล เห็ดขอนด้วยค่ะพี่ๆน้องๆ เห็ดขอนสนค่ะ แต่เขา ขึ้นใต้ต้นสนเต็มไปหมดสวยงามค่ะ เห็นพี่ๆน้องๆคนอื่นเขาเก็บไปกินกันอยู่ค่ะ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเก็บค่ะแบบยายสนนี่ไม่มั่นใจยายสนก็ไม่เก็บค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้วิธีทำของเขานะคะว่าเราจะไปทำแบบไหนเดี๋ยวเรามาสัมผัสกอนี้ค่ะพี่น้องจ๋า กอใหญ่มาก เห็นไหมคะ จะเป็นเห็ดผึ้งเนยแต่ดอกเขาแก่แล้วจ้ะ ใบไม้ก็เหลือง เห็นไหมคะ เราจะหาเห็ดเห็นนี่เนี่ย ใบไม้ร่วงลงมาพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋ายายสนมาช้า มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้จับให้บายก็ยังดีเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ อืมเห็ดขาลายอ่อนซอนมันใหญ่ไม่ใช่ดอกพี่น้อง ว้าว เห็ดขาลายเด้อ แต่เขารุ่นพี่ยายสนอีกพี่น้อง เขารุ่นพี่ยายสนอีก นู่นอีกดอกนึง ป้ายายสนก็ว่ารุ่นนี้แล้วโอ้ยมีดอกน้อยด้วยพี่น้องจ้า มีดอกน้อยด้วย โอ้ย อุ้ยพี่น้อง เอาได้ไปผสมกันอันนู้นอันนี้ก็ยังดีเด้อ เห็ดผึ่ง ธรรมดาด้วย อืม ตั้งรักก่อนพี่น้องมันเป็นตีนเขายายที่โต๊ะเขา เดี๋ยวกิ่งโคโรไปนู่นเอาหัวฮักโคโรแล้วอันนี้ เฮ้ยเห็ดหน่อยหัวฮักโคโรพี่น้องเอ้ย ปาหนังตะลุงไหมเนาะอีทีนี่ มาเด้อพี่น้อง มาหายายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ป้างามอยู่เด้อพี่น้อง ป้าผสมกันได้สี่ดอกแล้วพี่น้อง เห็ดผึ่งนั่นด้วยเห็ดขาลายด้วย นี่ก็ได้แกงได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวท้ายคลิปยายสนจะเก็บภาพบรรยากาศตีนเขามาให้ดูเด้อพี่ๆน้องๆอย่าเพิ่งเปิดหนีจ้ะ อันนี้เขาเรียกเห็ดผึ้งเนยเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งเนยค่ะ โอ้โหอ่อนซ้อนพี่น้อง เห็นไหมคะ กินได้นะคะ อันนี้ก็ ลอกหัวเขาออกค่ะ อุ้ยงามมากพี่น้องจ๋า เอาไปลอกหัวตรงนี้เขาออก นี่แหละค่ะต้มเอาน้ำสายชู น้ำส้มสายชูกัน หยดลงไปสักนิดหนึ่งขาวสะอาดค่ะ เมือกของเขายางของเขาก็ จะหดได้เป็นบางส่วนค่ะ กินได้ค่ะอันนี้กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง อันนี้ค่ะ อร่อยค่ะเห็นเขาเป็นอย่างกันนี้เนาะค่ะ สวยงามค่ะ อันนู้นตีนเขาลงไปเป็นมาบลึกๆนู่นพี่น้องจ๊ะ มาเด้อมาเลาะด้วยกันวันนี้ ได้เห็ดไม่ได้เห็ดก็ขอให้ได้เลาะเนาะค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ป่านี่ดงนี่ไม่ใช่เห็ดมันปูเหลืองเด้อค่ะเด้อเอ้ยไม่ใช่เห็ดมันปูดำมันปูเหลือง
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
เราไปธุระมาก็เลยถือโอกาสแวะป่าค่ะเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
เราอยู่ช่วงตีนเขานู้นอยู่บนเนินเขาค่ะพี่น้อง
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ตีหอบเลยพี่น้อง โอ้ย เดินมาจากตีนเขาฝั่งนู้น
ฤดูกาล
เห็นเห็ดแค่ไม่กี่ดอกอันนั้นก็ได้แกงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
และวันเวลา
อืม แค่นั้นก็พ่อแกงแหละคนเดียว
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
คุณตาไม่กินน้ำดอกพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อพี่ๆน้องๆจ้ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะ
ตก
กราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ
ปลารักในการผจญภัย
เหนื่อยตีหอบพี่น้อง
เข้าป่าเข้าใจ
ท้ายคลิปเรายายสนเก็บภาพบรรยากาศหลายๆบรรยากาศมาฝากเด้อพี่น้อง
ยายเข้าใจไออุ่น
อันนี้พวกต้นไม้ที่นี่มันไม่มีรากแก้วเด้อมันจะล่มง่ายมากพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะนั่นแหละเวลาเราไปป่าเวลามีลมพายุ เราก็ต้องรีบออกค่ะ ถึงจะไม่แรงก็ช่างค่ะถ้าพวกต้นสนต้นคริสต์มาส ยิ่งต้นคริสต์มาสเด้อพี่น้อง เวลาลูกเขาดกๆนะเขาจะหนักลูกของเขาเวลาลมมาโอ้โหย มันล้มได้ง่ายๆเด้อค่ะ เหนื่อยแล้วขอกิน
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ลูกแดงจักหน่อยก่อน
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมจนจบคลิป
ร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมปันใจ
กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกๆกำลังใจค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา กราบขอบพระคุณมากๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ดินแด น ที่อบอุ่น งดงาม